ความเดิมจากตอนที่แล้วหลังจากที่ซุนโกคูได้ไปตัดผมทรงใหม่มา กูก็นึกว่าหมอยหมา เขากำลังตามหาดราก้อนบอลให้ครบทั้งเจ็ดลูก โอ้เฮ้ยนายเหมือนลิงกังมากเลย สวัสดีฉันชื่อโงกุลนะ แล้วนายล่ะชื่ออะไรล่ะเบจิต้า
ฉันไม่มีทางบอกแกง่ายๆหรอกหน้าคาคารอตฉันรู้หรอกหน้าว่าแกกำลังจะรวบรวมดราก้อนบอลให้ครบทั้งเจ็ดลูกเพื่อที่จะเอาไปอัญเชิญงูเหลือมน่ะอ่าอ่า
ตอนนี้นายก็มีดราก้อนบอลนี่
ฮะว่าไงนะ
แกซ่อนมันเอาไว้ เออวันนี้แกก็เอามันมาด้วยไม่ใช่เหรอ
ไอ้ถ้าเอามาแกก็ต้องเห็นสิ
ฉันรู้ความลับของแกหรอกน่าว่าวันนี้แกก็เอามันมา แกมีมันอยู่สองลูกไม่ใช่เหรอฮะ ฉันพูดถูกใช่ไหม เอาน่าไม่ต้องอายผู้ชายด้วยกัน แล้วตอนนี้มันก็กำลังห้อยอยู่ด้วยอ่ะ อ๋อเพราะนายรู้ว่าฉันกำลังจะตามหาดราก้อนบอลใช่ไหมล่ะ นายก็เลยกลัวว่าฉัน
จะไปเด็ดมันมา
ใช่ไหมล่ะเบจิต้า โอ้ ฉันสัญญาหรอกน่าว่าฉันจะไม่ทำให้เจ็บ ฉันจะทำเบาๆ พอฉันรวบรวมดราก้อนบอลครบทั้งเจ็ดลูกแล้วนะ ฉันก็จะขอพรให้โลกนี้มัน
ฉันเกลียดแกที่สุดเลยคาคารอตฉันไม่เคยเจอลิงตัวไหนที่ทำให้ฉันโกรธได้มากขนาดนี้ แล้วอีกอย่างฉันก็จะฆ่าแกเพราะแกมันคือตัวน่ารำคาญที่สุดของจักรวาลใบนี้เลยก็ว่าได้ และฉันก็จะชิงดราก้อนบอลมาจากแกไอ้ลิงหน้าตูด
นายไม่มีทางฆ่าฉันได้หรอก
ทำไมล่ะ
เพราะว่า
เพราะว่าอะไร
เพราะฉันมีพลัง
ฉันก็มี
ไม่ แต่ของฉันมันมากกว่าแกหลายเท่า
แกมีเท่าไหร่
มากกว่า แปดพันน่ะ Dragon Ball Z พากย์เสียงโดย CRK TV นี่ นี่
กูมี wristband ตีหี ช่วยเพิ่มพลังให้กูจ้ากระสุนวงจากจ้า
อะไรกัน เลิกคิดได้แล้วนะว่าจะชนะฉันได้น่ะ
ฉันชอบดราก้อนบอลของนายนะคาคารอต
อุ้ย เออหายไปไหนแล้ว
โอ้เฮ้ย
อืม เอ้ย ปวดหลัง ฉันไม่เคยเจอใครที่สร้างบาดแผลฉันได้เยอะขนาดนี้
แต่มันก็สวยดีนะมันเป็นรูป แฮชแท็ก อ้าว
เพราะฉะนั้นยอมแพ้ฉันเถอะนะเบจิต้าเจอนี่หน่อยมาแสงอาทิตย์จ้า ฮะเป็นเป็นไปได้ยังไงน่ะ
ต่อให้พยายามยังไงแกก็สู้ฉันไม่ได้หรอกนะคาคารอต
ต่อไปนี้แกหลบฉันไม่ได้แน่เจอกระบวนท่าที่ฉันเรียนมา ช่วยฉันด้วยติ๊กจิโร่ ฮะ
ไม่เห็นมีอะไรเลยเรียกชื่อกูก็ผิดไอ้ดากลิงเอ้ยข้ามีนามว่าพิกโกโลแล้วทีหลังเรียกให้ถูก
โทษที
รับไปซะลำแสงพิฆาตย่า เว้
อีกแล้วอย่างนั้นเหรอเป็นเพราะรอยแผลแน่ๆ
แกมันก็เป็นได้แค่เด็กกระโปกและน้ำยาเท่านั้นแหละ
ยี่
ส่งดราก้อนบอลทั้งหมดที่แกมีมาให้ฉันได้แล้ว
ไม่มีทางข้ามศพฉันไปก่อนแล้วกัน กระบวนท่าไม้ตายที่ใหญ่ที่สุดของฉันรวบรวมจักระทั้งหมดที่มีบนโลกใบนี้ ทั้งพลังธรรมชาติ พลังจากต้นไม้พลังจากหินและดินพลังจากสิ่งมีชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างจงมารวมอยู่กับข้าเพื่อเสริมสร้างพลังของข้าให้แข็งแกร่งขึ้นและกำจัดคนชั่วซะ สำเร็จแล้วสินะ นายพร้อมที่จะตายหรือยังล่ะเบจิต้าเจอนี่ไปหน่อยเป็นไงบอลกิมจี้ ไม่มีใครมอบพลังให้กับฉันเลยเหรอ หรือว่า ถึงขนาดมันจะเล็กแต่มันก็อาจจะมีอานุภาคแรงก็ได้อืม ตายซะเบจิต้า จ้า อ๋ออ๋อ
น่ารำคาญจริงๆเลยนะแกเนี่ยคาคารอต
อย่าเพิ่งดีใจไปฉันยังมีอีกหนึ่งกระบวนท่าเฮ้ย ดาวกระจายกงจักรสังหาร
เลิกพยายามได้แล้วล่ะคาคารอต
แกคงยังไม่รู้สินะว่าอานุภาพของมันร้ายแรงขนาดไหนถ้าหากว่าโดนเข้าไปเต็มๆ
ไอ้จอนของแกมันก็จะขาดครึ่งแล้วก็กลับมาใช้งานอีกไม่ได้ตลอดกาลฮะจริงเหรองั้นกูหลบก็ได้
อู้ซูภาพดีนิดเดียว
รถมอเตอร์ไซค์ของฉัน
เฮ้ย
แกนะแก
ไม่อะมันผิดที่นายนายหลบเองนี่นา
ถ้าไม่หลบกระปูกูก็ขาดสิ
อ่ะงั้นตอนนี้นายต้องห้ามหลบนะโอเค
แกแกทำรถมอเตอร์ไซค์ฉันพัง
ก็ฉันบอกนายแล้วไงว่านายห้ามหลบน่ะแกนายก็ยังหลบเหมือนเดิมน่ะแกทำลายมันไปตั้งสองครั้งมันไม่ถึงสองไม่นับรอบสอง
สองครั้ง
ก็นายหลบเองอ่ะ
นายทำลายมัน
ฟังก่อน
ตั้งสองครั้ง
เดี๋ยว
จนไม่เหลือชิ้นดี
งั้นนี่คือครั้งที่สาม อ่าเลิกทะเลาะกันได้ยัง
ฉันจะฆ่าแก ฉันโกรธแกมากนะคาคารอตเพราะฉะนั้นเจอพลังขั้นสุดยอดของฉันไปซะ
นายขึ้นไปทำอะไรอ่ะ ยิง
ตา แกสู้ฉันไม่ได้หรอก
อ้า ยอมส่งดราก้อนบอลมาให้ฉันซะโดยดีซะ แกไม่มีวันได้มันหรอกนะ พลัง ขึ้นเตาสองเท่า
อย่าเข้ามา อย่าเด็ดดราก้อนบอลไปจากฉันเลยนะ ขอร้อง ฉันยังไม่อยากรับความเจ็บปวด
ไม่ มันเป็นสิ่งที่ฉันต้องทำน่ะ
ทำไม
เพราะฉันจะเอาดราก้อนบอลเพื่อมากอบกู้โลกใบนี้ไงล่ะ
ไม่นะ
ฉันขอโทษที่ต้องทำอย่างนี้จริงๆนะเบจิต้า มันไม่มีอะไรทรมานมากไปกว่าการเด็ดไข่หำของแกออกมาเล่นแล้วล่ะ เพราะฉะนั้น ฉันต้องทำในสิ่งที่ฉันควรจะทำ เพราะถ้าไม่ทำนั่นก็ไม่ใช่ฉัน เพราะฉันเกิดมาเพื่อกอบกู้โลกใบนี้
อืม อี
A whole new world, a dazzling place I never knew.
นี่ฉันต้องขอบคุณนายมากๆเลยนะที่ยอมมอบดราก้อนบอลทั้งสองลูกให้กับฉันน่ะ
ฉันแค่รำคาญแกแล้วก็รีบไสหัวไปซะ
ได้ถ้านายต้องการแบบนั้นฉันก็จะไปอยู่แล้วเพราะว่าฉันจะรีบไปขอพรเทพเจ้างูเหลือมยังไงล่ะ
รีบๆไปซะคาคารอต
เลิกเรียกฉันว่าคาคารอตได้แล้วที่จริงฉันชื่อโกคูน่ะ
ไม่ฉันจะเรียกว่าคาคารอต
เรียกฉันว่าโกคู
ไม่ฉันชอบคาคารอต
โกคู
คาคารอต
โกคู
คาคารอต
โกคู
อะไร มึงเป็นใครอ่ะ
เอาที่นี่ไม่ใช่ดาวดาเมกอย่างนั้นเหรอเอองั้นกูก็มาผิดเซิร์ฟแล้วล่ะ
ฮะ
กูไปละ
ไอชิบหายนี่คิดจะมาก็มาคิดจะไปก็ไป